けてみろ。絶技。
สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับ วันนี้เราจะอยู่กันหน้าดวลเรียลไทม์นะฮะ คือผมไปเจอคนหนึ่งเขาเล่นแม็กสายฟ้าฮะ ผมไม่เคยเจอ draft นี้มาก่อนเลย เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น คือมันสุดยอดมากเลย เป็นการจบไวมากๆ เดี๋ยวผมไปรับชมกันนะฮะ รับชมของฝั่งผมนะ เริ่มแรกมา เดี๋ยวนะมันมีคูณหนึ่งใช่ไหมโอเค ผมก็แบนยุงเขาตามปกตินะ เขาก็แบนยุงผม โอเค เขาได้มูเมงมา อ่ะ ผมเห็นอย่างนี้ ผมก็ตกใจ ผมแบนเมลสกัดแล้วกัน เออ จะได้รับ damage จะได้แรงๆหน่อย อ่ะ ผมก็ปล่อยแม็กซี่สายฟ้าเขาปล่อยมา แล้วก็เริ่มเกมกันไปครับ ผมก็ draft ปกติของผมเลยนะ อ่ะ ต้องตัดยุงเขาตัดเมลสกัด อ่ะ มาดูจังหวะนี้ฮะจัสติสแคสมาฝั่งทัสึมากิก่อนฮะ แล้วก็แม็กสายฟ้าเขาเร็วมากนะฮะ แล้วติด stun ฮะ เห็นไหมฮะ กาโร่ผมติด stun ทัสึมากิผมก็ติด stun นะฮะ ทัสึมากิผมน่าจะโดนชุดเดทของแม็กสายฟ้านะฮะ ทำให้ไม่ได้ออก skill ฮะ หลังจากนั้นฮะ วัคซีนแมน ulti มา ทัสึมากิผมก็ติด stun อีกฮะ แล้วก็โดน passive ของวัคซีนแมนเขาตายเลยฮะ จบฮะ เป็นการจบที่ไวมากแบบ ไม่ได้ทันตั้งตัวเลย เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง คือเขาน่าจะใส่ชุดเดทมาเกือบเกือบหมดทีมฮะ แล้วแบบแม็กสายฟ้านี่คือแบบทำไมมันเร็วขนาดนั้นอะคือแบบน่าจะติด cast ของของมูเมงมา มีมี buff speed แล้วก็ แล้วก็ใส่ชุดเดทนะ เตะทำให้เตะแถวหน้าแล้วก็ stun หนึ่งแถวหลังนะ คืออาวุธน่าจะเป็นอาวุธสามดาวที่อยู่ในการสุ่มอันเนี้ยที่ใส่ที่ใส่ช่องช่องของเนี่ยช่องเนี้ยเนี่ยฮะ ulti เลือดไปดูกัน สร้างเป้าหมายรายเดียว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี และมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติด stun หนึ่งรอบ อ่า แล้วก็ combo กับเซตเดทเห็นไหมผมหาเซตเดทมาใส่ก่อน อ่ะ ขอมาแป๊บนึง โอเค ใส่ให้มันสายฟ้า เดทน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่า passive เดี๋ยวนะ passive สร้างโบนัส นี่เขาน่าจะเอาออกแล้วใส่แล้วใส่เป็นความเร็วมาแทนนะ ความเร็วก็น่าจะความเร็วแบบสุดๆไปเลย สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ โห แต่ว่า stun กับชุดเดทนี่คือแบบสุดจริงนะ มุ้งเมง buff ให้อีกเนาะก็น่าจะประมาณนี้ อ๋อ อันนี้ passive มันเวลาทำห้าดาวก็ไม่ไม่ต้องใส่แล้วก็ใส่ speed ได้ เออ มันน่าจะประมาณนี้เลย เออ เดี๋ยวผมเอาไปลองใช้ดูบ้างดีกว่า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ ไปฮะจังหวะนี้ชมฝ่ายเขาบ้างอ่ะชมฝ่ายชมฝ่ายสีน้ำเงิน โอ ดี ฟ้าคำรามนะฮะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ เลือกตัวกันมาผมแบนยุง ผมก็ต้องแบนเมลสกัดผมไม่คิดว่าแม็กสายฟ้าจะเก่งขนาดนี้เออ แล้วก็ปล่อยให้แม็กสายฟ้าเปิดก่อนด้วยทำให้แบบก็ลุ้นดวงนิดนึงนะฮะว่า เออแม็กสายฟ้าจะติดติด stun แถวหลังหรือเปล่าด้วยชุดเดรสนะฮะ อ๋อเขาจัดทีมประมาณนี้ ดูมูเมงฮะมูเมง speed แบบมาก่อนเลยฮะแม็กสายฟ้าเขาเปิดหลังๆนะเพราะว่า buff มูเมงนี่คือมีผลมากๆเลยทำให้ ทำให้ได้เปิดก่อนขนาดนี้นะฮะเห็นไหมฮะทัศมากิผมติด stun แล้วทัศมากิเขาก็ได้ใช้ skill เพราะว่าทัศมากิผมไม่ได้ออก skill ครับ แล้วก็พอถึง turn ทัศมากิก็หาย stun แล้วพอวัคซีนแมนมาปาดอกนี้เข้าไปก็ติด stun อีกฮะติดเผาไหม้ด้วยคือแบบก็ล้มไปนอนนอนกัน นอนหมดเลย ไปอย่างไวฮะโอ้โหคือแบบที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เออ สุดยอดมากเลยนะคือแบบ มันเป็น draft ที่น่าสนใจมากนะแต่ว่าหลังจากนี้ผมจะแบนแม็กสายฟ้าแล้วฮะถ้าดวงจะดีขนาดนี้นะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยติดใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่า ก็แต้มก็ สามพัน กว่าๆแล้วผมก็เล่นแค่หก หกตาต่อวันนะฮะตอนนี้ก็แค่เอาเพชรหนึ่งร้อยแล้วก็จบ อ่ะอันนี้โบโบนัสที่ผมบอกไปคลิปเมื่อเช้านะฮะคือของผมอ่ะน่าจะ re-rank มาที่ ต่อสู้ล้ำเลิศนะฮะโบนัส rank ก็ได้ความเร็วที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็พอ re-rank มาที่ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมผมก็ต้องเก็บ หนึ่งพันเก้าร้อย กับ สองพันแปดร้อย เพื่อได้ความเร็วกับพวกโจมตีป้องกัน เอช พี เปอร์เซ็นต์ พวกนี้มาใหม่นะฮะตอนต้นเดือนเพราะฉะนั้นความเร็วก็จะหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ จาก ผู้กล้าแนวหน้ากับ ลานประลอง master ประลอง master เนี่ยฮะอีก สามเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่จะหายไปนะสำหรับหน้ากากหวานที่ผมจะปั้นใน ต้นเดือนหน้านั่นเองนะฮะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะฮะการวิเคราะห์ของแม็กรบกวนนะฮะกดไลค์ให้ผมทีนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมขอร้องเลย กดติดตามให้ผมทีนะฮะคือแบบอาจจะดูมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามหรือว่าไม่ได้สมัคร account เพื่อมากดติดตาม ผมขอร้องเลยฮะ กดติดตามนะฮะข้อมูลดีๆอย่างนี้ หาที่ไหน ไม่ค่อยมีหรอกจริงๆ ใครจะมาที่อธิบายให้คุณฟังยาวขนาดนี้ บ้าบ้าบ้าคุณล้อเล่นเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทีนะฮะขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ジャスティスクラッシュ。
不愉快、消えて。